สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผลจากภาวะโลกร้อนทำให้กระแสในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการประหยัดพลังงาน ได้ถูกหยิบยกขึ้นมา เพื่อสร้างจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อสังคมเพิ่มมากขึ้น ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน มีการรณรงค์ในเรื่องนี้เป็นเวลานาน โดยการออกแบบสิ่งปลูกสร้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการประหยัดพลังงานในลักษณะของสถาปัตยกรรมสีเขียว รายการทางไกลใกล้ความรู้ในวันนี้ จึงขอพาท่านผู้ชมไปพบกับหนึ่งในอาคาร ซึ่งจัดอยู่ในสถาปัตยกรรมสีเขียวที่ได้รับรางวัลค่ะ
ลักษณะของสิ่งก่อสร้างที่จัดเป็นอาคารสีเขียว หรือ Green Building จะต้องเป็นอาคารที่ออกแบบบนพื้นฐานที่สำคัญ โดยยึดหลักการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อให้เป็นอาคารที่มีพื้นที่ใช้สอยที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม ตามทิศทางของแดดและทิศทางลม เพื่อใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติจากภายนอกให้ส่องผ่าน และเปิดรับลมเพื่อความเย็นสบาย คำนึงถึงความต่อเนื่องในการใช้งานของพื้นที่แต่ละส่วน รวมทั้งการออกแบบให้เกิดการไหลเวียนของอากาศภายนอกสู่ภายใน วัสดุที่ใช้ก่อสร้าง และวัสดุตกแต่งทั้งภายนอกและภายใน ต้องเป็นวัสดุที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ไม่ร้อน ไม่หนาว ไม่ก่อให้เกิดความชื้น หรือไม่แห้งจนเกินไป ปราศจากเสียงรบกวน มีแสงสว่างที่เพียงพอ เพื่อให้เกิดสภาวะน่าสบายของผู้อยู่อาศัยหรือผู้ปฏิบัติงาน องค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญอีกประการหนึ่งของอาคารสีเขียว คือการใช้พลังงานทดแทน หรือพลังงานจากธรรมชาติที่สะอาดและไม่มีวันหมด มาใช้แทนพลังงานจากน้ำมันดิบ เพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อน สำหรับสภาพแวดล้อมภายนอกอาคาร ควรจะเน้นพื้นที่สีเขียว โดยให้มีต้นไม้ใหญ่เพื่อความร่มรื่น รวมไปถึงระบบการระบายน้ำฝน ให้สามารถไหลซึมลงไปในชั้นใต้ดินได้ง่าย ทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบเบื้องต้นที่สำคัญที่เป็นพื้นฐานของอาคารสีเขียว
ค่ะ หากเรายึดแนวทางของสถาปัตยกรรมสีเขียวในการออกแบบสิ่งก่อสร้าง ก็จะช่วยสร้างสิ่งที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ และช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ แล้วพบกับรายการทางไกลใกล้ความรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มสธ.เสริมสร้างการเรียนรู้สู่สังคมอุดมปัญญา